มาปิดท้ายกันที่จังหวัดนครพนมนะคะ จะพาคุณผู้ชม และก็พาคุณปิยพงศ์นี่ละนักแลนนักวิ่งนะคะ
ครับ
ผู้ใดที่เป็นนักแลนนักวิ่งให้มาฟังทางนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปทดสอบความฟิตและก็ไปเบิงความสวยงามของสะพานมิตรภาพแห่งที่ 3 ที่จังหวัดนครพนมนะคะ ซึ่งเพิ่นจัดงานแลนขึ้นนะคะคุณผู้ชมเพิ่นจะจัดขึ้นวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะคะ โดยในเรื่องนี้นะคะนายวันชัยจันทร์พรค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพิ่นได้ร่วมกันนะคะแถลงข่าวพร้อมกับเชิญชวนประชาชนและก็นักท่องเที่ยวทุกคน ได้มาทดสอบความฟิตนะคะพิชิตความสวยงามของสะพานมิตรภาพแห่งที่ 3 กับการจัดกิจกรรมนะคะ งานเดินวิ่งข้ามโขง นครพนมนะคะคำม่วนมาราธอน 2566 นั่นเองนะคะครั้งที่ 5 ตามโครงการส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวจังหวัดนครพนม วันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ณ สะพานมิตรภาพนะคะ แห่งที่ 3 นครพนมคำม่วน ซึ่งก็เป็นกิจกรรมการเดินวิ่งข้ามโขงบนสะพานที่สวยที่สุดแห่งสยามนะคะ ในเส้นทางการแข่งขันถนนเรียบริมแม่น้ำโขงที่ดีที่สุด โดยรายได้นะคะหลังหักค่าใช้จ่ายก็จะนำเข้าสู่มูลนิธิศรีโคตบูรณ์เพื่อใส่เป็นการกุศลสำหรับซอยเหลือผู้สูงอายุนะคะ คนพิการและก็จัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์และก็อื่นๆที่จำเป็นที่ต้องใส่ในการรักษาผู้ป่วยของโรงพยาบาลนครพนมนั่นเองค่ะ โดยยืนยันถึงความพร้อมนะคะในการจัดงานที่มีอย่างเต็มที่ทั้งการอำนวยความสะดวกการรองรับนักกีฬาที่อาจจะได้รับการบาดเจ็บจากการแข่งขัน ไปจนถึงด้านการคมนาคม ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน รวมทั้งการบริหารจัดการในภาพรวมทั้งหมด เพื่อให้ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมเกิดความประทับอกประทับใจหลายที่สุดกับการแข่งขันในเทื่อนี้ ที่ยังคงมีมาตรฐานในระดับสากลกับการแข่งขัน 4 ประเภท นั่นก็คือประเภทฟันรันนะคะ เดินวิ่งเพื่อสุขภาพระยะทาง 5 กิโลเมตร และก็ประเภทมินิมาราธอน 10 กิโลเมตร ประเภทฮาฟมาราธอนนะคะ 21.1 กิโลเมตร และก็ประเภทมาราธอนนะคะ 42.195 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ผู้ใดมีนะคะร่างกายนะคะ สุขภาพสมบูรณ์ นักแล่นนะคะ แบบใดก็เลือกนะคะ ระยะของการแลนได้เลย โดยผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้2ช่องทางนะคะ นั่นก็คือระบบออนไลน์นะคะ แฟนเพจ Facebook นะคะ เดินวิ่งข้ามโขงนครพนมคำม่วนมาราธอนนะคะ หรือว่า ทาง www นะคะ rundidi.com นะคะ หรือว่าสมัครโดยตรงที่มูลนิธิศรีโคตบูรณ์อาคารเจริญคุณหญิงวันนาสิริวัฒนาภักดีนะคะ จังหวัดนครพนม หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรไปค่ะ 0623245245 หรือว่า 0896833457 และก็ 0816675340 นั่นเองนะคะ สะดวกทางใดก็ติดต่อไปค่ะ